เราลืมแน่เนาะ โอ้คนน้อยเลิกเรียน คนน้อยเลิกเรียน เจ้าลืมหลานบ่เจ้าอ่ะ เบะลืมแล้วเบะลืมมินน้อยแล้วมาลืมมารับมินน้อยเบะกลับบ้านไปแล้ว
ทำไมทำหน้าซื่อๆจัง
เบะกลับบ้านไปแล้วเบะกลับบ้านไปแล้ว
มีคนมารับเลย ก็ยังค้นหา
เบะกลับบ้านไปแล้ว
แน่มา
เพิ่นหาเบะเพิ่นแล้ว เบะลืมมินน้อย
เบ้าไรที่ให้นั่น
เบะกลับบ้านก่อนแล้ว
ตาแดงปั๊ม อ้าวเบ้าวันนี้
<laughs>
เบิ่งตาแดงหุ่นๆอยู่แล้วนะ
เพิ่นว่าเบะเพิ่นบ่มาเพิ่นสิให้แล้ว
ใครจะลืม
ไหนขนมนะมีขนมมาฝากไหมไปโรงเรียนน่ะ
มีไหมมีฝากไหม
มีขนมไหม
มีไหม
หลมา
บ่ปาก
บ่ปากเลยเพิ่นยิงนะเพิ่นมีเบะ เพิ่นยิงนะเพิ่นมีเบะเพิ่นน่ะ
บ้านลุงชิดหรือยัง
จ้ายังจ้ายังลูก จ้ายัง
บ่จ้าแล้ว
บ่จ้าไปเลย
บ่จ้าแล้วเว้าให้ปานนี่ไว้เนาะ
เดี๋ยวให้เบจอยกลับบ้านไปเลย เบจอยกลับบ้านไปเลย
บ๊ายบายด้วยสิบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอยู่เว้ย หน้าไม่เขิน
นี่เขินนะจ้าลูกเอ้ย คนสวยอ่ะคนสวยอ่ะ ข้าเขินอยู่
ไปก่อนนะป้า
บ๊ายบาย
เดี๋ยวนะครับผม
เอ็ดไม่หน่อยเด็กเรียน
เพิ่นหายังกันก่อนบ้าน
เพิ่นให้เสื่อมตัวจักหายกันบุ อยู่ร่วมกันสองคนจักหายกันบุ
จะมีผู้มาอีกแล้ว
ทำไมเหรอ
เอาแล้ว เอาลงมาแตกแก ฟังเลย เป็นยิงสองปะ
ฮะ ไปไป เดี๋ยวก็ได้ภาษา ทำนี่
จิบแม่นบ่
จิ๊บ เอาทั้งไหนก้อนมาเลยนะ
รู้ว่าตั้งทีก่อนไง ทั้งทีแล้วเราคอมทั้งทีประมาณบ่
มันคือมาตั้งมาได้ทั้งพี่ป่ะนี่
มันจังสิรายง่ายแล้วยิงขวาไปเนาะ <laughs> มีสายมันย้อน
เออยิงสายมันย้อนเด้เจอมาหันดากใส่แดดบ่ได้เด้ เจ้าหันหน้าสู่แดดเด้เจ้าบ่ได้หันดากใส่แดดเด้
เนี่ย
ไปไปไป
พอดีเลยพี่ บ่ได้ครับเขายิงเห็นมือซ้ายนะครับ
เจ้าสิยิงมือสายไงดูดิ
ยิงบ่ถนัดแล้ว
ขวายิงเลยครับ
เจ้าก็สิเบิ่งใส่สถานการณ์นี้ก็ได้ไม่ใช่ยิงสายก่อนนี่แหละ
ขวายิงเนี่ย ใส่กูมีแห้งกดแล้ว
บ่ถนัดได้ข่อยนะ
ว่า มีตัวไหน
ลบขอบข้างมันนั่นแหล้ว
ไปนะลงมาไหน เอ๊ะ
เพื่อนตั้งฐานดีๆนะเด้อ
ลืมลงคลิป
โอ้ยข้าวเลยเนาะชู โอ้ย ก็เลยสิเป็นมันย้อนไว้เลย
จัดไปเป็นโอ้ยเป็นก็เป็นรถเหาะ
มันใส่แว่นตาแล้วเว้ย
เป็นก็เป็นรถเหาะ
ได้แล้วผม ฟ้าข่อยบ่รู้เรื่องแล้วเจ้าดิ
เนี่ยมันสนิทมันสนิทแล้วเนี่ยของผมมันน่ะ
ญาติเป็นหมันสิไปไม่รู้ก็ไผ
บอก
ฮะ
ย่าสิเด้อเฮ้ย
ป้าถามได้ยินบ่ป้าถามอ่ะ
เอาบัดนี้
สนองถามมันไม่รู้ก็ไผ
โอ้ ย
ได้แล้วบางครั้งแล้วนะ
ผู้นึงน่ะ
บ่ปากเด้บ่ปากเด้
พอแต่เล็กมันเจ็บไปเลยเนี่ยโธ่ให้จับมันซะก่อนแหน่เฮ้ย
จะได้ยินบ่แล้วถามอ่ะ ญาติเป็นมันสิไม่รู้กับไผแล้วว่ะ
อ้าว
<laughs>
ตอบว่าได้ตายคนรอมูนี่
มีจัด แล้ว
ได้กัดโลด เป็นมันแล้วก็จบตัว
ว่าจะเป็นนี่ล่ะมันเป็นมืออยากคงประการ32นี่ล่ะ มีคนบางคนอยากเป็นมันก็ไปเฮ็ดมันนั่น
เป็นมันเป็นมันแล้วก็แล้วตัวมันต้องมีลูก
แม่นบ่ที่ บางคนอยากเป็นมันก็ไปเฮ็ดมันเถอะ มาบ่ได้กินให้ง่ายๆเด้อเป็นมันเนี่ย
มันย่านเป็นมันแสดงว่ายังอยากมีลูกอยู่
บ่ได้ว่า
แรงจัดเต็มไปมาแรง
<laughs>
ว่าย่านเป็นมันเนาะ
เจ้าแน่ใจนะจัดเต็มมาแล้ว
โอ้ยจัดเต็มเลยแล้ว ใส่ ไม่ยั้งบาท
ไป มันไม่ได้ถ่ายเลย
เออจะเอาไปถ่ายลำใช่หรอกวะ
ถ่ายกับไปถ่าย
เมื่อกี้เอาหลังคาขึ้นไปนะครับอันนี้เพิ่นกะเลย ย่านมันอ่อนนะครับผม กลัวมันแอ่นก็เลยต้องเสริมแปรอีกนิดนึงนะครับผม เสริมแปรอีกนิดนึงนะโอเคครับอันนี้เพิ่นเลยลงมาต่อเหล็ก เดี๋ยวรอดูต่อไปสิเป็นยังไงบัดนี้ จบข่าว